บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดี คณะกรรมการการตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนเอกชน ภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานการศึกษาเอกชน อำเภอทานโต ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนสุทธิศาสตร์วิทยา ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แผนกประถมศึกษา โรงเรียนสุทธิศาสตร์วิทยา ตำบลบ้านแหร อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวซากิยะห์อาบู หัวหน้าแผนกอนุบาลและประถมศึกษา นายสัตริยาบินนิสิตอาบู ในแผนกประถมศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน มีนักเรียนทั้งสิ้น
สามร้อยสามคน
ในปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นปีที่สี่ การดำเนินงานของแผนกประถมศึกษาโรงเรียนสุทธิศาสตร์วิทยาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ด้านการบริหาร ได้ดำเนินการจัดการประชุมครู บุคลากรทางการศึกษา การประชุมผู้ปกครอง มีคำสั่งการจัดชั้นเรียน และมีการมอบหมายให้ครูรับผิดชอบ มีการวางแผนโครงการ และมอบหมายงานให้บุคลากรได้รับรู้แนวทางในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา สอง ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบริเวณของโรงเรียนให้มีความปลอดภัย มีการจัดอาคารเรียนและห้องเรียนให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการดูแลห้องน้ำและระบบน้ำให้มีความสะอาดและเหมาะสมเพียงพอต่อจำนวนผู้ใช้งาน การจัดการในห้องเรียน มีการจัดทำป้ายนิเทศต่างๆ เพื่อให้เป็นความรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดป้ายนิเทศเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ สาม ด้านการเรียนการสอน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร มีการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดหลักสูตร สถานศึกษา และนำไปใช้อย่างครอบคลุมทุกตัวชี้วัด มีการจัดทำตารางสอน การจัดทำปอพอทุกรายวิชาและทุกชั้นเรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดทำสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อที่ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด โดยมีการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ สี่ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีการแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ นักเรียนทุกคนมีเครื่องแบบนักเรียน มีหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน ครบตามจำนวนของผู้เรียน ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอน และให้ความสำคัญกับกิจกรรมต่างๆ ที่ได้จัดทำขึ้นในระหว่างภาคเรียน ห้า ด้านการดำเนินการป้องกันตามแนวทางสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จัดทำคู่มือมาตรการการป้องกัน มีแผนเผชิญเหตุ มีมาตรการคัดกรอง ผู้เรียน บุคลากร ครู มีจุดคัดกรอง และมีการวัดไข้ให้กับบุคลากรผู้เรียน บุคลากรและผู้เรียนสวมใส่หน้ากาก มีเจลแอลกอฮอล์บริการตามจุดต่างๆ เพื่อทำความสะอาด และมีการทำความสะอาดบริเวณที่ใช้ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เน้นให้ผู้เรียนและบุคลากรทุกท่าน มีการเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกัน การใช้จ่ายเงินอุดหนุนต่างๆ ได้มีการประชุม วางแผนและดำเนินการแจกจ่ายเงินอุดหนุนต่างๆ เช่น เงินอุดหนุนอาหารกลางวัน ค่าอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน หนังสือเรียน และได้แจกจ่ายให้กับนักเรียนทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว